มันจริงครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จมากขึ้น อย่าเสียเวลาอธิบายให้กับใครบางคนว่า เธอถูก ฉันผิด หรือฉันผิด เธอถูกอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่ามานั่งเสียเวลาอธิบายกับคนที่ไม่เป็นมิตรกับคุณ อย่าเสียเวลานั่งอธิบาย แม้ว่าคุณจะมีหลักฐานเยอะว่าคุณเนี่ยถูกเขาผิด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นอย่ามานั่งเสียเวลาครับให้ใครบางคนรู้สึกดี แต่เราเนี่ยอาจจะกลับรู้สึกแย่ แบบนี้เสียเวลาชีวิตครับ อยากจะสำเร็จมากขึ้นจงใช้เวลาทุกอย่างให้คุ้มค่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใช้เวลากับสิ่งที่คุณอยากจะได้มัน อยากจะเป็นมันให้มากที่สุด อย่าไปโฟกัสคนที่ควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องควบคุมก็คือตัวเราครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องสร้างสมดุลอารมณ์ควบคุมตัวเราเองครับ ไม่ใช่ไปหวังควบคุมใคร หรือว่าหวังจะไปควบคุมโลกภายนอกสำคัญสุดโฟกัสที่ข้างใน โฟกัสที่ตัวคนคนนี้ คนที่จะสร้างความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นการสร้างความล้มเหลวก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากสร้างความล้มเหลว มัวแต่นั่งเสียเวลาอธิบายอยู่ด้วยเหรอครับ เฮ้ย เราพูดอย่างนี้ไปเขาจะชอบเราไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องอธิบายหน่อยเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจเรา ไม่ครับ คนบางคนเนี่ยต่อให้เราเนี่ยดีแค่ไหน อธิบายแค่ไหน มีหลักฐานดีๆแค่ไหน หรือต่อให้เขาผิดจริง เขาก็ไม่ฟังครับ เพราะเขาใช้ด้านหรือว่าแว่นตาหนึ่งเนี่ยมองเรา ในขณะที่เราเนี่ยก็ใช้อีกแว่นตาหนึ่งมองเขาครับ คนบางคนนะครับ มีในเรื่องของแว่นตาสีดำแต่เราเนี่ยอาจจะใส่แว่นตาสีน้ำตาลครับ แค่นี้มันก็ไม่ตรงกันละ เขาใช้ประสบการณ์ ค่านิยม ทัศนคติส่วนตัวเนี่ยในการตัดสินคุณ ส่วนคุณเนี่ยก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนโลกข้างนอกไม่ได้เลยครับ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเรา เปลี่ยนมุมมองที่คุณมองใครบางคน และมองทุกๆสถานการณ์ โลกนี้ก็จะเปลี่ยนไป อย่าเสียเวลากับคนที่คิดไม่เป็นมิตร อย่าเสียเวลากับคนที่ต้องมานั่งให้เราเนี่ยอธิบาย เพราะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจคุณ แต่บางคนก็อาจจะเข้าใจคุณ จงเดินหน้าไปหาคนที่สนับสนุนและเข้าใจเราดีกว่า คุณว่าดีไหมครับ เพราะคุณจะไม่เสียเวลาเลยกับคนเหล่านี้ คุณพูดยังไงเขาก็เข้าใจ และพวกเขาไม่ต้องการคำอธิบายเยอะด้วย เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยก็หยุดตรงนั้นข้างคุณ แค่นั้นพอครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาชีวิตกับคนที่ไม่เป็นมิตร แล้วก็ไม่เอื้อต่อความสำเร็จของคุณ ตัดได้ตัดไปเลยครับ อย่าเสียดายคนเหล่านี้ ชีวิตคุณยิ่งโตขึ้นเนี่ยเพื่อนยิ่งเหลือน้อยลงครับ ควรจะเหลือคนดีๆ ไว้ในชีวิตจะดีกว่าทำให้คุณสบายใจตอนบั้นปลายชีวิตนะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ